สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับผู้ชมในไลฟ์สดกันด้วยนะคะ ที่กำลังรับชมกันอยู่ค่ะ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจของ Hilux Festival ค่ะ รวมไปถึงเพจของ โตโยต้าสระบุรีสำนักงานใหญ่ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่งานค่ะ Hilux Festival ค่ะ ยอดกระบะขวัญใจมหาชนค่ะ ซึ่งในงานนี้ของเรานะคะ จัดกันในงานปิดทองไหว้พระรอยพระพุทธบาทสมโภช สี่ร้อย ปีค่ะ วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่กับพวกเราที่บูธโตโยต้าสระบุรีนั่นเองค่ะ ในงานนี้จัดกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ยังคงอยู่กับ เอ็ม ซี จ๊าบและ เอ็ม ซี จ้าโอค่ะ รวมไปถึงงานดีๆแบบนี้นะคะ จัดโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับทางผู้แทนจำหน่ายของเรา กับทางบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะใครเข้ามาในไลฟ์สดของเราแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆเลยนะคะ หรือใครที่บอกว่าอยู่ใกล้กับบริเวณงานนะคะ สามารถที่จะมาในงานของเรากันได้เลยค่ะ เพราะถ้าเกิดท่านใดที่มาในงานของเราอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ท่านสามารถที่จะมาลงทะเบียนกันได้ฟรีนะคะ ลงทะเบียนเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ ร่วมกิจกรรมได้ถึง สี่ ต่อเลยนะคะ โดยต่อที่ หนึ่ง ค่ะ ร่วมกิจกรรม Walk Rally รับของที่ระลึกจากกิจกรรมสอยดาว ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันได้เลย ต่อที่ สอง ค่ะ พิเศษสุดๆกับกิจกรรม Walk Rally โดยเราจะมีการเก็บคะแนนตลอด แปด วันที่จัดงาน ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาท โดยจะประกาศรางวัลในวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรมค่ะ ต่อที่ สาม รวมเล่นบิงโกลุ้นรับเป็นสร้อยคอทองคำและเครื่องใช้ฟรีนะคะ ในทุกค่ำคืนเลยค่ะนะคะ แล้วก็ต่อที่ สี่ ค่ะ ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีนะคะ รับสิทธิ์เพ้นเล็บฟรี สิบ ท่านต่อวันด้วยค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่มี TikTok กันอยู่แล้วค่ะ เชิญชวนค่ะมาร่วมกิจกรรม Hilux Shoot and Share เพียงแค่คุณนั้นมาถ่ายภาพหรือวิดีโอก็ได้ค่ะ ที่จุด photobook หรือจุดไหนก็ได้ให้ติดโลโก้งานโลโก้โตโยต้าจากนั้นค่ะนำไปโพสต์ลงใน TikTok โพสต์ให้เป็นสาธารณะค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กให้กับเรา แฮชแท็ก Hilux Festival สองศูนย์สองสี่ สระบุรี แฮชแท็ก Hilux ที่สำคัญอย่าลืมลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ในเวลา สี่ ทุ่มค่ะ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ช่วงเที่ยงคณะกรรมการของเราจะเข้าไปดูค่ะสำหรับใครที่มียอดกดหัวใจสูงสุดค่ะ จากใน TikTok จะได้รับเป็นเงินรางวัล สองพัน บาท และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหนึ่งรางวัลด้วยค่ะ
และเรายังเสริมทัพมาด้วยบริการดีๆจากทางโตโยต้ามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีคอนเน็กอินโตพร้อมด้วยโตโยต้าชวนและโตโยต้าลิสซิ่งที่จะทำให้การมีรถโตโยต้านั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกท่านนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ในแต่ละวันค่ะ เรามีกิจกรรมพิเศษค่ะ การประกวดร้องเพลงนั่นเองค่ะ แต่ละวันจะเป็นรอบคัดเลือกนะคะ แล้วก็รอบชิงในวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ซึ่งเรามีรางวัลพิเศษด้วยเป็นรางวัลขวัญใจ ชาวสระบุรีค่ะ โดยที่นะคะได้รับการโหวตจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีค่ะนะคะ สามารถร่วมโหวตกันได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองนะคะ ชอบหมายเลขอะไร ที เอส อะไรสามารถร่วมโหวตกันได้เลยค่ะ เราจะให้ทุกท่านนั้นร่วมโหวตจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ในเวลา สองทุ่ม และประกาศผลค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ในเวลาช่วง สิบ โมงนั่นเองค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ขวัญใจชาวสระบุรีจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งรางวัลพิเศษค่ะ กับรางวัลขวัญใจชาวโตโยต้าได้รับการโหวตค่ะ จากพี่ๆโตโยต้าสระบุรีค่ะนะคะ วิธีการโหวตก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ค่ะใครที่บอกว่าสนใจอยากจับจองรถภายในงานของเราตลอด เก้า วันนี้ เรามีแคมเปญและโปรโมชั่นสุดพิเศษ Hilux มหาโชคกับโชค ห้า ชั้น รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโชคชั้นที่หนึ่งจองรถภายในงานรับบัตรเติมน้ำมันปตทมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
โชคชั้นที่สองจองปุ๊บจุ่มปั๊บลุ้นรับเลยลุ้นรับเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงจำนวน ห้า รางวัล รวมมูลค่ากว่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่จองรถในงานของเราทุกรุ่นและแสดงตนจะได้สิทธิ์ในการหยิบคูปองหนึ่งใบเพื่อร่วมลุ้นเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงหากลูกค้าหยิบมาแล้วไม่ได้สร้อยคอทองคำลูกค้าจะได้รับเป็นบัตรกำนัลจากโรบินสันมูลค่า หนึ่งพัน บาทและจะได้ในวันที่คุณมารับรถค่ะ
โชคชั้นที่สามค่ะลุ้นรับส่วนลดเงินสดค่ะ ลูกค้าที่จองรถทุกรุ่นและแสดงตนค่ะลุ้นรับเป็นส่วนลดเงินสดสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โชคชั้นที่สี่จองรถลุ้นรับต่อลูกค้าที่จองรถทุกรุ่นและแสดงตนจะได้ลุ้นรับเป็น iPad Air ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ Wi-Fi หนึ่ง รางวัลมูลค่ากว่า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
และโชคชั้นที่ห้าจองปั๊บลุ้นรับเพิ่มค่ะลุ้นรับเป็น iPhone สิบหก Pro ค่ะ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หนึ่ง รางวัลค่ะ มูลค่า สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ โชคชั้นที่สามถึงชั้นที่ห้าจะมีการจับรางวัลในวันสุดท้ายของการจัดงานอีกด้วยค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยและสอบถามเพิ่มเติมกันได้กับทีมงานที่ปรึกษาการขายของเราหรือจะพิมพ์เข้ามาในไลฟ์สดของเราก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมในไลฟ์สดค่ะ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวที ศิลปินที่ทุกท่านนั้นรอคอยตอนนี้พร้อมแล้ว ด้านหน้าจ๋าพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมขอเสียงหน่อยได้ไหม
เออดัง
ให้คุณแอนเขาได้ยิน
ๆอ่า